มีตังค์กันทุกคนไหมเนี่ย
ไม่มีตังค์เลยตอน
ลุกขึ้น
จากของเล็กกลายเป็นของใหญ่อะ
แล้วก็ตัดภาพเร็ว เนอเนอเนอ แล้วมันเป็นร้านอะ
เหน่อ คาเฟ่ยินดีต้อนรับครับ
มาทำบุญกันครับที่สุพรรณบุรี แล้วก็ จะกลับแล้วล่ะจะกลับกรุงเทพแล้วก็แวะคาเฟ่เนาะ เพราะว่าคราวก่อนมาแล้วเนี่ยก็ชอบเห็นแวบๆว่าตรงเนี้ยมีคาเฟ่แต่เลยไปแล้วไงจอดไม่ทัน วันนี้มากับหมีก็เลย เอาเลย แวะ
มีตังค์กันทุกคนไหมเนี่ย
ไม่มีตังค์เลยตอน ผมเอาอะไรที่แบบ
ไม่หวาน น้ำเปล่า
ไม่จะกินแล้ว
เย้ ยอมหลุด
มาถึงขนาดนี้ก็ต้องกินแล้วล่ะ
ไอ้นั่นนะไอเอฟแล้วนะ
เป็น dirty ก็อยากกินอะไรบ้างกาแล็กซี่ นี่เป็นพวกโซดาแต่นี่เป็น
คลาสสิกช็อกโกแลตครับไม่เห็นตัวคลาสสิกช็อกโกแลต แล้วก็ช็อกโกแลตเนาะ
ลุกขึ้น
ก็วันนี้เรามาเป็นคลิปสั้นๆเนาะเราไปทำบุญกันมา แวะทำบุญเสร็จแล้วก็เลยแวะคาเฟ่ที่สุพรรณบุรี เราไปวัดอะไรมานะ
วัดชัยเพลี
ชัยเพลี
ชัยเพลี
ชัยเพลีหลวง
โอ้ยนี่เพียบเลยของกิน
ของกินน่ารักก็โอเคอ่ะดูน่ารักอ่ะเขาจัดการมา
อันนี้สีอะไรนะยูนิคอร์นปะ
เขาเรียก Paddle Pop เขาเรียก Paddle
เอา Paddle Pop เหรอ อันนี้ช็อกโกแลต
ไอติม Paddle Pop อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้อะไรนะเหน่
เนออ๋อ signature เหรอ
อมอคค่า เป็นประมาณ signature เขาอันนี้เป็นมะพร้าว
อันนี้ กาแฟ กาแฟมะพร้าว
อเมริกาโน่มะพร้าว
แล้วก็ขนมก็จะมี
ขนมก็จะมี
ชาเขียวชีส
มัทฉะ
มัทฉะชีสเค้กป่ะ
ไม่เป็นมัทฉะเค้ก
อือฮึมัทฉะเค้ก
ไม่ได้ เป็นชีสนะ
อ่า แล้ว
แล้วก็บันนอฟฟี่
banoffee
แล้วก็
เออ
ชีสเค้ก
สตรอเป็นชีสเค้ก
ใช่ชีสเค้กหน้าไหม้เขาเรียกอย่างนี้
เอ้ย อ๋อ
เอ้เดินไม่ห่วงข้อเท้าเลยบวมฉึ่งเลยตอนนี้ ทั้งหมด 580 บาท
ใช่ ถ้ามันสูงไปก็เอาสักสองชั้นก็ได้ จะได้ดูอ้วนๆอย่างนี้แหละ มุมเสย จากของเล็กให้กลายเป็นของใหญ่ได้ อ๋อข้างบนเป็นนม ชาเขียวมัทฉะเค้กอะไรสักอย่าง80
มัทฉะชีสเค้ก80 บาท
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามัทฉะชีสเค้ก
เอาชีสเค้กเหรอ
เออ
แก้มัทฉะชีสเค้ก
นี่ banoffee ใช่ไหม
บานอฟฟี่
เดี๋ยวเราบอกว่าเราจะกินไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ ก็วันนี้ยอมแตก IF นะเพื่อที่จะกิน
ของอะไร
เอาผาหินปูด
ผาหินตูด กู ผาหินกู ชันขนาดไหน เดินลำบากไหม
เต็ม10ความชันให้7
ความชัน อ่ะความลำบาก
ความลำบาก
ระยะทาง
ไม่คือไม่มีน้ำ ก็ชวนไปงั้นแหละเผื่อได้ไปทำคอนเทนต์อะไรแปลกๆใหม่ๆในชีวิต
แล้วมีคนตั้งคำถามว่าเวลากินเค้กกินด้านแหลมหรือกินด้านป้าง โดยนิสัย
แล้วแต่มึง <laughs> คือถ้าเป็นผมอะผมก็จะชอบกินขอบกินอะไรด้วยอันนี้ความคิดผมนะอันนี้ก็แหลมเนี่ยเขาตักได้เนี่ยที่ผมว่าอร่อยนะพวกขนมอะ เท่าไหร่นะ
ชีสเค้ก120ตอนนั้นมีสะพานยายเมืองด้วยนะ
ว่ามีไอ้เมิ่งอยู่ไหม มันจุกอะ จุกตรงเนี้ย อะไรอะ ชาเขียว
เค้กกูดเบอร์รี่
อ้าวไปโดนได้ไง
จะตั้งใจตักเลยอยากลอง
เรา กัน
แบบนี้ไปไหว้ รวมสี
คนเยอะ
โอเคไปเดี๋ยวเดินทางต่อ